สถานีโทรทัศน์ JCTV เสนอ เรื่องจริงจากคนจริง ชีวิตเฉียดตาย นักเลงดีช่วยคน พระสึกแต่งงาน กุศลจิตคิดแต่จะให้ พบกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในรายการโรงซ่อมจิตทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการโรงซ่อมจิตนะครับจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณผู้ชมที่ได้รับชมชีวิตของคุณแม็กไปก็ต้องบอกว่าจริงๆเป็นชีวิตที่ต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนมากนะครับเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองคิดแล้วก็ฝันเอาไว้นะครับแล้วก็เรื่องราวของคุณแม็กยังไม่จบเราไปหยุดกันตรงที่คุณแม็กตัดสินใจที่จะทานยานอนหลับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันมีมรสุมมาเข้ามาในชีวิตมากมายจนทำให้คิดอะไรไม่ออกแล้วแล้วก็คิดว่ายานอนหลับเนี่ยจะเป็นทางออกวันนี้เรายังอยู่กับคุณแม็กซ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหลายคนบอกว่าพอฟังชีวิตคุณแม็กซ์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันมันหนักจริงๆอืมทีนี้เราค้างกันเอาไว้เรื่องของตอนที่บอกว่าพอมันนึกอะไรไม่ออกแล้วเนี่ยยานอนหลับตอนนั้นตอนนั้นคิดอะไรยังไงฮะไหนเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ คือตอนนั้นตั้งแต่ไป เอ่อ ไปบำบัดทางจิตที่โรงพยาบาลศรีธัญญามาแล้วก็ไปพบกับ
ครับผม
อ่า นักสังคมสงเคราะห์นะก็ไปได้ไปปรึกษาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปพบแพทย์
ครับ อือฮึอือฮึ
ก็คือทางแพทย์เนี่ยก็ให้ยามา
ครับ
คือ คือตอนนั้นแพทย์บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
กับอารมณ์แปรปรวน
ครับผม
นะฮะ ก็เลยบอกว่าให้ยาสองตัวเนี้ยมานะ
อือฮึ
แต่แบบโหยาตัวนี้แรงมาก คือกินแล้วก็คือหลับทันทีเลย
ครับ
แบบ แบบยังบอกไม่ถูกอะว่ามันหลับ หลับไปแต่มันจะตื่นเช้าทุกวันอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็มัน มันยิ่งแบบยิ่งทานแล้วมันทำให้เราแบงก์อะ มันไม่สามารถคิดอะไรได้
อืม
มันเหมือนกับใช้ชีวิตไปวันๆแล้วก็เบลอนะฮะ
แล้วพอมาถึงเรื่องของยานอนหลับเป็นไงบ้าง
คือก็เลยตัดสินใจว่าเออแบบชีวิตเรามันไม่มีค่าว่ะ มันไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
อืม
แล้วก็อยู่ไปก็รกโลกเปล่าๆ
ครับผม
ตอนนั้นคิดอย่างนั้นอะ ก็คือว่าหันไปมองใครก็ไม่มีใครอยู่เคียงข้างแล้ว
อืม
ตอนนั้นน่ะแบบเพื่อนที่แบบเคยร่วมงานกันเขาก็แบบว่าต้องปลีกตัวไปทำ ทำของเขาอะไรเงี้ยฮะ
เขาไม่ได้ทิ้งใช่ไหมแต่เขาไปต้องไปทำของเขา
คือ ใช่เขาไม่ได้ทิ้งเขาไม่ได้ทิ้งว่าแบบฉันไม่คบกับอีนี่ไม่ใช่
อืม
แต่คือเขาก็ต้องแบบคนเราทุกคนมันก็ต้องมีวิถีชีวิตในการที่ต้องเดินต่อไปอะฮะ
อืม ครับ
พอเขาจะเดินต่อไปในชีวิตของเขาปุ๊บเนี่ย เขาก็ต้องอยู่ห่างจากเราเพื่อที่เขาจะต้องแบบไปทำอาชีพของเขาต่อๆไปถูกไหมฮะ
อืมอืม
จากนั้นปุ๊บก็นั่นแหละฮะ ก็เลยคิดว่าแบบมันไม่เหลือใครอีกแล้ว
อืม
แม้แต่พ่อแม่เองตอนนั้นก็ไม่ได้คิดถึง
ครับ
นะฮะ จนตัดสินใจว่าเออว่ะแบบมัน มันไม่รู้จะอยู่ไปทำไมแล้วอะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าเออตายดีกว่าตอนนั้น
อืมตอนนั้นคิดอย่างเดียว
เนี่ย คิดอย่างเดียวคือนั้น
อือฮึ
ก็ไปซื้อยานอนหลับมา
มันซื้อง่ายขนาดนั้นเลยเหรอตอนนั้นยานอนหลับ
โอ้ยมันก็ไม่ง่ายหรอกครับ ก็คือแบบ แต่คือแบบมีเพื่อนที่รู้จักกันเป็นเภสัชอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าก็ไปปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็บอกว่าเออเนี่ยไปนอนด้วยกันเราก็ไปปรึกษาว่าเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึๆ อือฮึ
ก็ตัวนี้มาขอแรงหน่อยละกันนะอันนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้มากี่เม็ดนะตอนนั้น
โหขวดหนึ่งก็
โอ้ทั้ง
เยอะ
ทั้งกระปุกเลยเหรอ?
ใช่ฮะซื้อมากระปุกหนึ่ง
แล้วกะว่าจะยังไง จะทานทั้งหมดเลยไหมหรือยังไง?
ก็กะบอกว่าโอ้โหไม่รู้ว่ากี่เม็ดแต่รู้ว่าเต็มกำอะฮะ
คือเทออกมาแล้วล่ะเตรียมแล้ว
คือคิดว่าแบบเออหลับไปเถอะแบบแบบไม่คือน่าจะเป็นสิ่งที่ไปสบายที่สุดแล้ว
อืม ครับ
คิดว่าการตายก็คือทำให้เราพ้นทุกข์
อืม
อืม
ตอนนั้นไม่ได้นึกเลย
ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้น
แล้วมานึก
คือมันเป็นโมเมนต์หนึ่งฮะก็คือว่าในช่วงเวลาหนึ่งที่กำลังจะทานยา
อะไรเอาตอนไหนยังไงครับ? อืม อืม
ตอนนั้นก็คือแบบโอ้โหกำแล้ว
กำอยู่แล้วนะ อืม
กำแล้วแบบรู้สึกแบบคิดถึง
ครับ
สองคนขึ้นมาในหัว
อืม ๆ
ตอนนั้นคิดถึงพ่อกับแม่
ครับ
แต่คิดถึงในเชิงที่ลูกจะลาจากกันนะ
อ๋อ
คือแบบยากำอยู่แล้วก็แบบพนมมือไหว้แล้วแบบว่า
อือฮึ
ลูกขอแบบอโหสิกรรมด้วยนะแบบลูกอยู่ไม่ได้จริงๆมันมันหนักมากกับชีวิตของลูกอะไรเงี้ย
พอตอนนั้นมันเข้ามาในหัว ผมถามนิดหนึ่งนะครับ พอมันเข้ามาในหัวว่า เอ่อ เราจะลาคุณพ่อคุณแม่แล้ว แต่มันไม่มีความคิดนี้เลยเหรอว่า เราน่าจะกลับไปนะ ไปหาท่านไปปรึกษาท่านหรืออะไรยังไง
ตอน ตอนนั้นมันยังไม่มีณโมเมนต์นั้นเนี่ยมันมันมันคือวูบหนึ่งของชีวิตคนจะฆ่าตัวตายจริงๆไม่มีการไปเรียกร้องความสนใจหรอกครับว่าฉันจะฆ่าตัวตาย
อืม อืม
แต่ในโมเมนต์ที่คนจะฆ่าตัวตายจริงๆคือสิ่งที่เขาตั้งใจที่เขาจะทำอยู่แล้วอะ
อืม
คือแบบโอ้โหผมจำโมเมนต์นั้นคือจับยาแล้วพนมมือว่าลูกแบบไม่ไหวแล้ว
คือตัดสินใจแล้วอะ ฉันทำแน่
ใช่ตัดสินใจแล้ว
อะฮะ
แบบไม่ไหวแล้วนะแบบลูกขออโหสิกรรมนะแบบว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกแบบได้เคยแบบทำผิดอะไรกับพ่อแม่ก็ตามขออโหสิกรรมให้พ่อแม่แบบยกโทษให้ลูกนะอะไรอย่างเงี้ยขอเกิดชาติหน้าฉันได้ขอให้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกอีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาได้คือเสียงของพ่อกับแม่ที่เคยพูดทุกผมเคยพูดไปหลายๆรายการที่ที่ที่พ่อแม่พูดมาบอกว่า
อืม อืม ครับ อือฮึ ครับ
ถ้าลูกคิดว่าสิ่งที่ลูกทำแล้วมันดีก็ให้ลูกทำ
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าลูกคิดว่าสิ่งที่มันทำแล้วมันไม่ดี
อืม
ลูกไม่ต้องทำแต่วันนั้นก็ตามที่ลูกตัดสินใจว่ามันดีแล้วลูกทำไปแล้วถ้ามันผิดพลาด
อืม
ลูกกลับมาหาพ่อแม่แล้วก็มาฟังว่ามันผิดพลาดตรงไหนแล้วค่อยเอาไปแก้ไขเสียงนี้มันเกิดขึ้นมาขึ้นมาก้องกังวานในหูแบบ
อืม อือฮึ
นั่นเหมือนเสียงที่แบบมันพูดมาเพื่อตัดทุกอย่างเราตรงนั้นทิ้งไปหมดแล้วก็เราคิดขึ้นมาว่าถ้าเราทำตรงนั้นไปเนี่ย
ครับ อืม
มันคือข้อผิดพลาดเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วแต่เสียงของพ่อแม่เราก็จะไม่สามารถจะกลับไปฟังได้อีก
อืม
จนเป็นโมเมนต์ที่
อันนี้คือสิ่งที่มันเข้ามาในนั้น ในหัวตอนนั้น
เข้ามาในมันมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ความเป็นตายเท่ากันนะครับ
อืม
คือมันเข้ามาจนมีความรู้สึกว่าฉันฉันต้องทิ้งสิ่งที่ฉันถืออยู่ในมือเนี่ยลงไป
อื ม
มันมันมันเหมือนเป็นมันเป็นเหมือนกลไกในร่างกายที่แบบทิ้งเถอะ
ครับ
และสิ่งที่คว้าได้คือคว้าโทรศัพท์โทรไปหาแม่ที่บ้าน
สรุปคือไม่ได้ทานนะ
ไม่ได้ทาน
ไม่ได้ทาน เพราะ เพราะประโยคนั้นมันเข้ามาในหัวจริง ๆ
มันเป็นประโยคที่คำสั่งสอนของพ่อแม่เข้ามาในหัวในโมเมนต์นั้นน่ะ
อา ครับ ครับ
ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วมนุษย์ของคนเราจิตใต้สำนึกในโมเมนต์นั้นคือแม้แต่ความเป็นความตายเท่ากันสิ่งที่เข้ามาในแวบแรกในชีวิตคือความเป็นพ่อแม่
อือฮึๆ ครับ
พ่อแม่ ก็หวังแค่ว่าจะดูแลเรา และเขาตายจากเราไปให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไป
อืม ให้เราอยู่เองได้
แล้วถ้าสมมติวันหนึ่งถ้าเราตายเนี่ยก่อนพ่อแม่แล้วเขาจะอยู่ยังไง
อืม ครับ
เพราะเขามีแค่ลูกที่เป็นดวงใจของเขาที่เขาคอยจะเลี้ยงดูมา
อืม อืม คุณแม็กลูกคนเดียวด้วย
ใช่
ครับ
วันนั้นโทรไปหาแม่บอกว่าแม่
อืม
ลูกพรุ่งนี้ลูกจะกลับบ้านนะ
ครับผม
แม่บอกว่า แม่แม่แบบเสียงร้องไห้อะแบบยังจำยังยังจำเสียงนั้นได้อยู่ว่า
อืม ๆ
จะกลับบ้านนะ
ครับ
แม่บอกว่า กลับมาลูกกลับมา
อืม
พ่อกับแม่รออยู่
อืม
ก็เป็นโมเมนต์นั้นที่ตัดสินใจอีกวันหนึ่งก็กลับบ้าน
กลับเลย
กลับเลย
ก่อนกลับคิดไหมครับ เพราะว่าเห็นบอกว่าจริง ๆ คุณแม็กอยากจะเข้ามาเนี่ย จะอยากจะมา เขาเรียกว่าจะมาสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองด้วยให้กับ่
คือจริงๆใช
วงตระกูลของคุณแม็กด้วย
คือคือตระกูลเราที่อยู่ที่นู่นเนี่ยมันมันก็เป็นตระกูลที่ใหญ่นะฮะแต่มันเป็นเป็นตระกูลที่ชื่อชื่อเสียงทางด้านของแบบในส่วนในส่วนดีมันไม่ค่อยมี
อืม ครับ
เออมันไม่ได้แบบเลวทรามนะ แต่ว่า
อืม
มันเป็นตระกูลที่แบบว่า มันเป็นตระกูลใหญ่ แต่แต่ทำไมเป็นตระกูลที่แบบมันดูเหมือนไม่ไม่ได้มีบทบาทอะไรทางสังคมเท่าไหร่
อืมๆๆ ครับผม
อย่างเงี้ยฮะก็เลยตัดสินใจกลับไป กลับไปปุ๊บก็เกิด conflict เยอะมาก
อืมช
นะฮะ
ชาวบ้านมีผลกับเราแน่
ชาวบ้านมีผลทุกอย่างมีผลกับเรา
อาเป็นยังไงบ้างครับ?
ในชีวิต เออก็มีนะครับบอกว่าเห็นไหมสุดแล้วก็ไปไม่รอดอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้
อืม
แต่คือในชีวิตของผมอ่ะผมไม่เคยแคร์คนอื่น
ครับ
ผมบอกนะว่า ผมไม่ได้เคยแคร์ชาวบ้าน ผมไม่ได้เคยแคร์ใครเลยในชีวิตผมผมแคร์แค่พ่อแม่ผมเท่านั้น
อือฮึๆ ครับ
คือพ่อแม่ดีใจที่ลูกกลับมา
อืม อืม
พ่อแม่ดีใจมากที่เห็นลูกคนเนี้ยที่แบบเคยเดินจากไปแล้วก็เดินกลับมาที่เนี้ย
อือฮึ
นี่คือสิ่งที่
ถามนิดหนึ่งได้ไหมครับ ตอนออกมาจากที่บ้าน ตอนที่จะมาเรียนกรุงเทพ ได้มีปัญหาอะไรกับที่บ้านไหมครับ
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีคือแม้แม้แม้ว่าลูกจะมีปัญหาอะไรพ่อแม่ไม่เคยบอกว่ามึงไม่ใช่ลูกกูไม่มี
ครับ ครับ
แต่พ่อแม่บอกว่าไม่เป็นไรผิดแล้วก็แก้ใหม่ได้ลูก
อืม
อย่างนี้ตลอดชีวิตของผมจะถูกสอนอย่างนี้แต่แบบซึ่งซึ่งกลับไปคิดนะว่าสิ่งที่จะทำวันนั้นเป็นสิ่งที่โง่มากในชีวิต
อือฮึ
โง่
ที่จะทานยานอนหลับเข้าไป
คือโง่มากทั้งที่พ่อแม่ก็สอนตลอดว่า
อา
ถ้ามันผิดพลาดเราก็แก้ไขใหม่สิลูก
อืม
ทั้งที่เราก็ทำตลอดแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่เห็นคุณค่าว่า เราพยายามจะล้มลุกคลุกคลานมาตลอดเราพยายามจะแก้ไขมาตลอดแต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที
อืม มันท้อนะตอนนั้นอืม
มันท้อมากมันมันมันไม่เหลืออะไรแล้วอะฮะในชีวิต
ผมย้อนกลับไปถามนิดหนึ่ง วันที่พอเช้าเราต้องนั่งรถกลับไปบ้านแล้ว ระหว่างนั่งรถมันหลายชั่วโมงนี่
คือผมจะบอกนะว่าวันนั้นเงินกลับเงินกลับบ้านก็ไม่มีนะ
เราคิดอะไร? อา ๆ ครับ
คือคือคือผมไปคุยกับบริษัททัวร์
อือฮึ ๆ
คือรถทัวร์
ครับ
บอกว่าขอเก็บเงินปลายทางได้ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่าเขาก็เลยบอกว่าเออให้ให้แม่ซื้อตั๋วที่เชียงราย
ครับ
คือไปซื้อที่ที่ที่ออฟฟิศของเขาอะครับ
อา
ก็คือไปสั่งซื้อว่าจากกรุงเทพมาเชียงรายจ่ายที่นั่นเลย แล้วก็ตั๋วก็
ๆ อ๋อ
ก็ให้เก็บไว้ให้ปีนี้นู่นแล้วก็เดี๋ยวเขาจะบอกมาให้คืนนั้นไป ไม่มีเงินกลับบ้านตอนนั้น
ก็คือสรุปได้ขึ้นแหละ อยู่บนรถคิดอะไรไหมว่าเรากลับไปต้องเจออะไรยังไง จะบอกพ่อแม่ว่ายังไงบ้าง?
ตอนนั้นคือ มันเขาเรียกว่ามันเจ็บจนชา
อืม
คือ
มีสติไหมตอนนั้นที่นั่งรถกลับไปรู้ตัวไหม?
มันคือสติที่มันเกิดมากที่สุดในชีวิตที่มันเคยเกิดมาแล้วตอนนั้นอ่ะ
อืมๆ
มันคือสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าการที่เรากลับไปครั้งนี้เราจะกลับไปทำอะไรเราจะกลับไปเพื่ออะไร
ครับ ครับ
เรากลับไปเพื่อพ่อแม่เราไม่ได้กลับไปเพื่อคนอื่น
อือฮึ
เรากลับไปเพื่อเขาสองคนที่อยู่ที่บ้านเราเรา
อืม
เราไม่ได้กลับไปเพื่อญาติพี่น้องเราไม่ได้กลับไปเพื่อชาวบ้าน
อืม
นั่นคือคุณคือคนที่อยู่นอกครอบครัวของเราเราไม่สนใจคุณจะว่าเราเป็นคนขี้แพ้แล้วกลับบ้านหรือว่าเป็นคนอะไรก็ตามถ้าคุณวันหนึ่งคุณไม่มาอยู่จุดที่ฉันกำลังทำอยู่
อือฮึ
ฉันถามว่าคุณเคยพยายามอะไรในชีวิตของคุณน่ะเท่าที่ตัวฉันเคยทำหรือยัง
ครับ
ถ้าคุณยังไม่เคยคุณอย่ามาตำหนิฉันว่าฉันเป็นคนขี้แพ้
อืม
แต่สิ่งที่ฉันแคร์ที่สุดคือพ่อแม่ของฉันนั้นคือฉันไม่ได้แคร์ฉันไม่สนใจคุณ
อือฮึ
นั้นในนั่งที่รถตอนนั้นคือกลับเพื่อที่จะกลับไปหาพ่อแม่อยากจะไปกอดเขา
อืม
อยากจะไปเจอเจอหน้าเขาอีกครั้งหนึ่งในในชีวิต
อือฮึ พอไปถึงแล้วคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับ?
เคยว่าไงก็นั่งทานข้าวกัน
ถามไหม ถามก่อนไหม ถามคุณแม็กก่อน
ไม่ถาม
ไม่ถามอะไรเลย อืม
ไม่ถามอะไรเลย
อืม
ไม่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 ได้พูดว่ามันผิดตรงไหนไม่เคยถาม
อืม
แต่ถามแต่แม่พ่อแม่พูดก็ว่ากลับมาก็ดีแล้วกลับมาก็ดีแล้วเอออยู่อยู่กับอยู่อยู่แค่นี้ก็ดีแล้วอย่างเงี้ยฮะ
อืม
นั่นคือสิ่งที่โมเมนต์ที่กลับไปอยู่ที่บ้านตอนนั้น
อืม นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่ต้องบอกว่ามัน
ใช่
มันใช้ชีวิตผิดมาตั้งแต่แรก จนวันหนึ่งรู้สึก
ใช่
รู้สึกตัวเองได้ว่า อ่า เราพยายามจะลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเอง แต่ว่ามันก็ผิดพลาด ผิดพลาดอีก จนสุดท้ายก็ต้องกลับไป ไปเขาเรียกว่าไปพักกายพักใจ ไปหลบเลียแผลใจอยู่นะ แต่ว่าเรื่องราวยังไม่จบนะครับคุณผู้ชม
ใช่ฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับคุณแม็กซ์กันต่อว่ากลับไปบ้านที่เชียงรายนานแค่ไหน แล้วมีวิธีการซ่อมจิตอย่างไร จนปัจจุบันนี้มาเปิดโรงเรียน ต้องบอกแบบนี้นะเอ
ครับ
ทู เอส ที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น พักสักครู่ครับ กลับมากับโรงซ่อมจิตครับ